ก่อนพี่น้ำหนัก ห้าสิบสอง ตอนนี้อยู่ที่ สี่สิบแปด เมื่อตอนก่อนโควิดนะคะพี่ปวดเข่าปวดมากจนเริ่มจะเดินไม่ค่อยไหว มีเจ็บตามคอ พี่ก็เปลี่ยนตัวเอง ทุกวันนี้เดินได้แล้ว แล้วก็วิตามินของคุณหมอ พี่ทาน ดี สาม เค สอง
ครับ
ยิ่งทานก็อาการปวดก็ยิ่งน้อยลง ทาน cacao nib ทานโปรตีน คอลลาเจน โอเมก้าสามแมกนีเซียม แมกนีเซียมคือโอเคจากที่แบบว่านอนยากๆหน่อยก็นอนดีขึ้น แล้วก็อาการปวดเมื่อยตามตัวอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ค่อยเป็น
อืม
บวกออกกำลังกาย weight เบาๆ ไมเกรนก็ไม่เป็นแล้วแต่ไม่พังค่ะ หุ่นดีด้วย สุขภาพดีด้วยค่ะ ดูแลตัวเองแล้วยังได้ดูแลคุณแม่ ตอนนี้ที่บ้านพี่ก็เปลี่ยนอาหาร ตอนนี้พี่ก็จะทานถั่วเยอะๆเหมือนคุณหมอถั่วห้าสีสำคัญมากค่ะ เรื่องการเลือกอาหารเข้าร่างกาย แล้วก็มื้อเช้าทานให้ดีทำ ไอ เอฟ เหมือนคุณหมอบอก มื้อแรกสำคัญที่สุด แต่ว่าไม่จำเป็นต้องเป็นมื้อเช้า เราต้องเป็นหมอให้กับตัวเองก่อน แล้วก็เลือกสิ่งดีๆให้กับตัวเองก่อน แล้วทุกๆอย่างอะร่างกายเขาจะปรับเปลี่ยนให้ดีขึ้น คุณหมอเป็นแรงบันดาลใจ แล้วก็แนะนำอะไรดีๆ ดูแลสุขภาพตัวเองทานอาหารให้เป็นยา
ครับ
ลูกเพจคุณหมอนะคะ วางใจในผลิตภัณฑ์ของคุณหมอได้ทุกตัวนะคะ เพราะว่าคุณหมอเลือกแต่สิ่งดีๆมาให้กับพวกเรานะคะ